ของใครลูก ของใคร ของใคร อ่านว่าไง อ่านว่าไง อ่านที่ อ่านว่าไง หืม อ่านว่าไง อ่านที่ อ่านที่ อ่านว่าไง เอาของยี่หวานะขาดนะเก็บเร็วยี่หวาจะว่าเร็วเก็บ เก็บเร็วเก็บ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  ไว้ไว้ ไว้กล้องกระเด็นเลย โอ้ยโอ้ย คนอะไรเนี่ยคนอะไรเนี่ย คนอะไรเนี่ย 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 ดู โอ้ย โอ้ย เอา ตีหัวตัวเองทำไมล่ะลูก ผ้าห่ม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 